ผมเรียนว่าการที่คุณอัจฉริยะมาที่หน้าสำนักงานชาตินะครับ ถือว่าเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญที่สามารถทำได้ แต่ว่าอะไรก็ตามครับ ผมขอร้องแล้วกัน ถ้าทำให้กระทบต่อพี่น้องประชาชนทั่วไป ขอได้โปรดอย่าทำเลยครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรก็ส่งมาครับ ผมพร้อมที่จะ รับมาดำเนินการ เมื่อกี้ก็พูดกันในเวทีการประชุมครับ ผมก็ประกาศต่อผู้บัญชาระดับสูงว่า ผมไม่ได้มองว่าท่าน คุณอัจฉริยะเนี่ยจะมาทำให้เราปั่นป่วนหรือปวดหัว ผมบอกไม่ใช่ แต่เราต่างหากที่ต้องดูว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่ ถ้าจริงเราก็ต้องเร่งดำเนินการ นะครับ อะไรที่ค้างดำเนินการก็ต้องเร่งรัดนะครับ ถ้าไม่จริงก็เดี๋ยวจะให้โฆษกท่านบอกต่อไปว่าจริงไม่จริงอย่างไง นะครับ เอาเป็นว่า ผมพร้อมที่จะรับทุกเรื่อง นะครับ ที่จะให้เราดำเนินการในรูปแบบขององค์กรที่โปร่งใส ตรวจสอบได้นะครับ อะไรที่อยู่ระหว่างดำเนินการ เราก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ ข้อมูลบางเรื่องที่มีการพูดกันไปนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมไม่โต้แย้ง ไม่โต้ตอบ แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยรายละเอียดนะครับ มันเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างดำเนินการ ไม่ใช่ว่าบอกแค่นี้อ๋อชาวบ้านประชาชนบอกตำรวจเป็นอย่างนี้เหรอทำไมไม่ทำอย่างนั้นน่ะ แล้วเรื่องที่ผ่านมาทำไมไม่ทำเลย จริงๆก็ไม่ได้ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมมาบรรยายพูดเนี่ยมันใช้เวลานาน ใช้เวลานาน ก็คิดว่าในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตต่อไปเนี่ยก็เร็วๆนี้แหละครับ ก็จะให้ทางทีมโฆษกเนี่ย ได้นำความ รายละเอียดแล้วกันบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนให้รู้ ผู้ที่ออกมาพูดก็จะได้รู้ครับว่าถึงไหน เราก็ไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ยทำไม คุณพูดแบบ ไม่หมดอ่ะก็ผมไม่อยากจะอะไรกับใครอะครับ ก็บอกแล้วว่าอยากทำงานนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่มันขาดหายไป ก็เดี๋ยวจะเติมให้รู้ว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมพูดว่าหนึ่งมันจริงไหม ถ้าจริงมีใครเกี่ยวข้อง ผมเล่นงานทันที เมื่อกี้พูดที่ประชุมนะครับสอง ถ้าสามารถทำได้ แล้วถ้าจริงทำได้ แล้วมีกระบวนการขั้นตอนที่จะต้องทำในการปิดเว็บ ปิด URL ขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับ ให้อธิบายให้รู้ว่าแต่ละอย่างมันมีขั้นตอนไหม ถ้าทำได้ ผมก็บอกว่าทำได้แล้วมันมีจริง ก็ต้องทำ แล้วทำเกี่ยวข้องกับใคร มีข้อมูลอะไรมาบอกครับ เดี๋ยวผมดำเนินการให้
แล้วก็มีข้อมูลว่าคุณอัจฉริยะบอกว่า